Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ วันเสาร์ล่องเรือในแม่น้ำสายโรแมนติก แม่น้ำแซน ชมความสวยงามของกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ฟังความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับกษัตริย์ริชาร์ดใจสิงห์ว่าทำไมต้องแยกส่วนในการฝังพระศพ ข้ามไปชมธรรมชาติสวยงามของภูเขาและทะเลสาบที่แคนาดา ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.นะครับ เวลาช่วงสายๆวันเสาร์วันอาทิตย์สบายๆ บางท่านเพิ่งตื่นอยู่บนเตียงอยู่ นอนพักผ่อน นอนเล่นดูเรา บางท่านก็กำลังคิดว่าจะไปรับประทานอาหารกลางวันที่ไหน ก็ดูรายการเราให้จบก่อนค่อยออกไปทานอาหารกลางวันนะครับ เพราะว่าเวลากำลังสบายๆ แล้วก็คุยกันเรื่องสบายๆ เรื่องท่องเที่ยว คุยกันตามประสาคนคอเดียวกัน เพราะว่าคนที่เที่ยวกับเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ดู Top News อยู่แล้ว แล้วก็คอเดียวกัน เวลาไปเที่ยวบรรยากาศก็จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ เราก็พูดคุยเฮฮาไปได้ในทุกเรื่องปกิณกะทั้งเรื่องการเมืองเรื่องสังคมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ เราก็ชวนเที่ยวกันอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังเปิดรับอยู่อย่างที่คุณผู้ชมทราบว่าเราเช่าเหมาเรือทั้งลำเพื่อไปเที่ยวในแม่น้ำแซนประเทศฝรั่งเศส เรือทั้งลำเป็นของเราพอเรือทั้งลำเป็นของเราเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกันทำกิจกรรมกันในเรือได้ อย่างเช่นพี่ม้าอรนภาซึ่งร่วมเดินทางไปกับเราก็อาจจะคุยเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าเสริมสวย หรือแม้แต่ศัลยกรรมเปลี่ยนใบหน้านะครับหรือพี่ทะเกิงก็จะคุยเรื่องราวของเส้นทางนะครับเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นทางสายแม่น้ำที่สวยที่สุดเส้นหนึ่งในยุโรปเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ประเทศนี้มันจะผ่านอะไรกันบ้างพี่
ก็คือคอนเซปต์ของการท่องเที่ยวแม่น้ำแซนครั้งนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปยังแม่น้ำที่มีความสำคัญที่สุดสายหนึ่งของฝรั่งเศส นิตยสารหลายเล่มนะแม้กระทั่ง Time Magazine หรือพวกนิตยสารออนไลน์ก็บอกว่าแม่น้ำแซนเนี่ยแหละมันเป็นแม่น้ำที่โรแมนติกที่สุดในโลก เพราะว่ามันผ่านเมืองที่มันโรแมนติกที่สุดในโลกเนาะเราก็จะไปในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
ครับ
พื้นที่ที่เราไปเนี่ยในการที่จะล่องจากปารีสขึ้นไปจุดเที่ยวของเราเนี่ยนะแน่นอนคือว่าจุดแรกเลยก็คือกรุงปารีสนะฮะซึ่งหลายท่านก็ประทับใจการเปิดพิธีโอลิมปิกนะแล้วก็การแข่งขันโอลิมปิกที่เห็นเมืองปารีสอย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นไปเที่ยวนี้เราจะมีเวลาอยู่ที่กรุงปารีสเนี่ย 2-3 วัน แล้วก็เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยเที่ยวไฮไลท์ที่ปารีสเนี่ยค่อนข้างครบหนึ่งแน่นอนฮะก็คือหอไอเฟลเราจะอยู่ที่หอไอเฟลเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่เราพักเลย เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะมีโอกาสเดินไปสัมผัสหอไอเฟลเนี่ยจนเบื่อแหละแล้วก็ขึ้นไปทานอาหารบนภัตตาคารที่นั่นในช่วงเวลากลางคืน
อันนี้ Exclusive สุด เพราะว่าทานอาหารบนหอไอเฟลเนี่ยจองยากมากนะครับ แต่ว่าของเราทั้งคณะเนี่ยประมาณ 120 ท่านขึ้นไปทานอาหารพร้อมๆกันชมวิวนะครับ
ครับ
เพราะว่า อาหารเนี่ยแน่นอนว่าอร่อยแต่วิวเนี่ยจะอร่อยกว่าเพราะวิวบนนั้นเนี่ยเห็นทิวทัศน์ซึ่งเรียกได้ว่าสวยงามจากหอไอเฟลซึ่งถือว่าเป็นไอคอนชิ้นสำคัญของโลก
ครับและเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะฮะก็ทั้งที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์แล้วก็พิพิธภัณฑ์มูซีดอเซนะครับซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีการสะสมรูปภาพของนักเขียนในยุค Impressionism เนี่ยเอาไว้เยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสวยงามโดยตัวพิพิธภัณฑ์เขาเนี่ยมันสร้างมาจากสถานีรถไฟเก่าแก่ของกรุงปารีสนะฮะแล้วเราก็จะไปโบสถ์นอตเทอร์ดามไปที่มงมาดที่มงมาดเนี่ยก็จะไปถ่ายภาพนะฮะที่ถนนเล็กๆถนนสวยๆซึ่งถือได้ว่าเป็น1ใน10ถนนที่สวยที่สุดในกรุงปารีสเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านไปนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะพาทุกท่านไปตามจุดสวยๆที่มีการเปิดพิธีโอลิมปิก
ครับ ครับ ครับ
ทั้งถ่ายภาพทั้งเดินเล่นและก็ช้อปปิ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในกรุงปารีส 2-3 วันเนี่ยก็ไปได้ครบนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปตะลุยประวัติศาสตร์ในแผ่นดินนอร์มังดีแม่น้ำแซนจะขึ้นไปทางเหนือแล้วก็ไปออกที่ช่องแคบอังกฤษที่เมืองเลออาฟนะเมืองเลออาฟนั้นเป็นเมืองที่มีความสำคัญเป็นอันดับ2ในบรรดาเมืองท่าเรือทั้งหลายของฝรั่งเศสนะต่อจากมาร์เซลเนื่องจากว่าที่เลออาฟเนี่ยมันก็อยู่ติดกับอังกฤษแล้วก็เป็นเมืองที่มันเคยถูกถล่มหายไปทั้งเมืองเนี่ยนะกว่า 80% ในสมัยสงครามโลก
ตอนช่วงสงครามโลกอือฮึ
แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยสถาปัตยกรรมหลังสงครามโลกแล้วก็สถาปัตยกรรมหลังสงครามโลกที่เมืองเนี้ยได้ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกโลกเป็นเมืองสร้างใหม่แต่ว่าได้มรดกโลกเนื่องจากว่ามันเป็นที่เดียวที่มีสถาปัตยกรรมหลังสงครามโลกหมาดๆเราก็จะไปเที่ยวที่เลออาฟที่นั่นและหลังจากนั้นเราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่มงแซงมิเชลก็ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับไอคอนของโลกเลยนะฮะแล้วก็เราจะไปอยู่ที่มงแซงมิเชลซึ่งเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสร้างโบสถ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อสักการะอัครเทวทูตเซนต์ไมเคิลหรือว่าเซนต์มิคาเอลเนี่ยนะฮะตามตำนานเนี่ยท่านเป็นคนขอให้บาทหลวงที่นั่นเนี่ยสร้างโบสถ์สักการะให้กับท่านแล้วก็เซนต์ไมเคิลเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเทวดานักรบผู้ที่ปราบซาตาน
ครับ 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 ครับ
คือซาตานเนี่ยบางคนนึกว่าซาตานเนี่ยเป็นคู่แค้นของพระเจ้านะแต่จริงๆอ่ะ
คือนักการเมืองไทยไหม
มิคาเอลเนี่ย
<laughs> ซาตานจริงๆคือนักการเมืองไทยไหม
ซาตานเนี่ยเจอมิคาเอลเนี่ยนะก็คือเซนต์ไมเคิลเนี่ยแหละที่ปราบจนกระทั่งตกสวรรค์ลงมานะฮะก็กลายมาเป็นภูเขาของเทพเจ้านักรบที่มีผู้คนเนี่ย
ครับ ครับ
เดินทางไปขอพรเรื่องสุขภาพ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการให้มาปกปักรักษา
ครับ
และสถาปัตยกรรมของมองแซงมิเชลนั้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากไปเนี่ยนะฮะถ่ายภาพกันสนุกแหละแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นไปสำรวจความยิ่งใหญ่ของมองแซงมิเชลในช่วงต้นฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีความสุขแล้วก็เราก็จะพาทุกท่านรับประทานอาหารอยู่แล้วก็มองเห็นวิวของมองแซงมิเชลแล้วก็ขึ้นไปช้อปปิ้งข้างบน
ครับ ครับ ครับ
พูดง่ายว่า
คือทางเดินขึ้นไปเนี่ยมันจะมีร้านขายของที่ระลึกมี
ใช่
ร้านขายขนมมีร้านขายอาหารดังๆอยู่ในนั้นแล้วก็มันมีความสวยงามคือเดินขึ้นมองแซงมิเชลเนี่ยไม่ยากเพราะว่ามันเดินไปพักไปซื้อของไปช็อปไปเรื่อย
ใครเหนื่อยก็นั่งพักอยู่ที่นั่นกินกาแฟกินไอติมไปนะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปพบกับศิลปะก็คือเป็นศิลปะที่เมืองรวงนะฮะที่เมืองรวงเมืองรูอองเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเมืองหนึ่งในนอร์มังดีเมืองนี้มีความสำคัญก็คือว่าเป็นเมืองที่เกิดประวัติศาสตร์มากมายก็คือประวัติศาสตร์ของโจนออฟอาร์คซึ่งถูกเผาอยู่ที่นี่แล้วก็จุดที่เขาเผาทั้งเป็นโจนออฟอาร์คเนี่ยปัจจุบันนี้ก็สร้างเป็นโบสถ์ขึ้นมาอุทิศให้กับโจนออฟอาร์คเลยแล้วก็พื้นที่ที่ถูกเผาเนี่ยยังคงมีเขาก็ยังคงเก็บซากปรักหักพังเอาไว้นะฮะแล้วก็ข้างๆนั้นเนี่ยก็จะมีสถานที่ช้อปปิ้งแล้วก็มีบ้านเก่าซึ่งเป็นบ้านที่เราเห็นอยู่ในหนังโบราณอ่ะที่เป็นบ้านไม้ครึ่งหนึ่งก็เป็นไม้ครึ่งหนึ่งเป็นอิฐเนี่ยนะฮะประมาณสักเป็นพันๆหลังนะบ้านเหล่านั้นก็กลายเป็น
ครับ ฮะ ครับ
shop เป็นแบรนด์เนมนะฮะแล้วก็เป็นร้านอาหารร้านกาแฟผู้คนก็เดินผ่านแล้วก็มีนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาอายุ 400-500 ปีซึ่งเป็นมันเป็น mechanic
ครับ
เพราะฉะนั้นเมืองนี้ก็จะถือได้ว่าเป็นเมืองที่สวยงามที่สุดเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสเป็นเมืองโบราณที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่สมัยก่อนเนี่ยเรียกกันว่าเมืองที่มีร้อยโบสถ์
ครับ
เพราะว่ามันจะมียอดโบสถ์เนี่ยสูงเสียดฟ้านะอยู่หลายจุดนะครับ
แล้วเมืองเลซองเดลิสที่เราจะไปด้วยนะพี่ตะเกิง
ครับเลซองดาลิสเนี่ยเป็นเมืองที่ก่อสร้างโดยพระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์ซึ่งเป็นกษัตริย์อังกฤษแต่ว่าแม่เนี่ยเป็นราชินีของฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในฝรั่งเศสพูดง่ายว่าเป็นกษัตริย์อังกฤษก็จริงนะแต่อยู่ในอังกฤษเนี่ยไม่นานเพราะว่าท่านอุทิศตนให้กับการสู้รบกับสงครามครูเสดก็คือพากองทัพนักรบครูเสดเนี่ยเข้าไปจนถึงเยรูซาเล็มแล้วก็เมื่อกลับมาเนี่ยก็มาสร้างเมืองเลซองดาลิสเนี่ยที่ริมแม่น้ำแซนแล้วก็สร้างปราสาทขนาดใหญ่ขึ้นตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความขัดแย้งกับกษัตริย์ฝรั่งเศสก็สร้างปราสาทขึ้นก็สู้รบกันนะแล้วก็ปราสาทเนี่ยริชาร์ดใจสิงห์ก็ไปจำลองเอามาจากทะเลทรายแถบตะวันออกกลางมันเป็นป้อมทหารแบบนักรบครูเสดเขาเรียกว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่แห่งคือไอ้ป้อมแบบนักรบครูเสดมันอลังการมากนะมันซับซ้อนมากแล้วก็มีใต้ดินมีอะไรอยู่เนี่ยนะมันจะมีเรื่องของอัศวินเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวเมืองนี้กัน
อืม ครับ ฮะ ทำไมพี่ตะเกิงเรียกริชาร์ดใจสิงห์เขาเป็นอะไรกับไพโรจน์ใจสิงห์
ไม่เป็น
บรรพบุรุษ
ก็คือว่าคือฝรั่งก็เรียกว่า
ของ
Lion Heart เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีความห้าวหาญก็คือว่า
ริชาร์ดเดลอนฮาร์ดเนี่ยนะ
ริชาร์ด the Lionheart เนี่ยก็มีความกล้าหาญก็คือเป็นคนที่แบบเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถมากตำนานหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าโรบินฮูดเนี่ยก็เป็นทหารยิงธนูที่อยู่ในกองทัพของริชาร์ดใจสิงห์นี่แหละพอกลับมาจากสงครามครูเสดเนี่ย
ครับ
แล้ววันที่ริชาร์ดใจสิงห์เนี่ยถูกธนูเสียชีวิตเนี่ยถ้าไปดูในหนังเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของโรบินฮูดอยู่ที่นั่นนะแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็แบ่งร่างของริชาร์ดเนี่ยออกเป็น3ส่วน
อืม ทำไมอ่ะ
เป็นความเชื่อของชนชั้นสูงในยุคนั้นจะเหมือนอย่างมัมมี่อ่ะ มัมมี่ของอียิปต์
เพื่อ ฟื้นคืนชีพมา
ใช่ก็คือว่าหัวใจเนี่ยเอามาไว้ที่เมืองรวงก็คือถ้าเราไปเนี่ย
เอาหัวใจไปฝังไว้ที่มหาวิหารที่เมืองรวง
ที่เมืองรวงนะหัวใจนะ
ครับ
ส่วนเครื่องในเนี่ยเอาไปไว้กับเมืองของแม่
ลานตือหวน
แล้วตือหวน <laughs> ไปเที่ยวนี้ไปกินนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็มาหลอกหรอกพี่
ร่างกายก็ แยกออกเป็น3ส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจก็มาอยู่ที่รวงนะที่รวงเนี่ยก็จะเขาก็ค้นพบหัวใจชิ้นนั้นแล้วก็เอาขึ้นมาเก็บรักษาไว้แล้วมีการใช้แบบ
ครับ
forensic นิติเวชเข้าไป
ส่งหมอพรทิพย์เข้าไปตรวจ
สำรวจ นะก็พบว่ามันเป็นลักษณะการทำเนี่ยเป็นการทำแบบมัมมี่แล้วก็ใช้สิ่งที่ทำมัมมี่แบบชั้นสูงอ่ะ
DNA ครับ
ก็คือของคนชั้นสูงมีกลิ่นหอมมีอะไรแต่มีอะไรเนี่ยเป็นสมุนไพรเนี่ย
อืม
คือพูดง่ายว่า เขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นของคนที่เป็นระดับกษัตริย์เนื่องจากว่า สิ่งที่หลงเหลือมาเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าเป็นของคนยุคนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตำนานที่
ครับ
ผมว่าสนุกถ้าเราไปสองเมืองนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะพาท่านไปชม บรรยากาศของพวกบรรดานักเขียนศิลปินวาดภาพชาวนอร์มังดีซึ่งเป็นถิ่นที่กำเนิดพวก Impressionist นะฮะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
โมเน่มาเน่ใครต่อใครเนี่ยนะก็จะอยู่ในแถบนี้ทั้งหมด
ครับ ครับ ครับนี่แหละครับเป็นเรื่องราวของเส้นทางที่เราจะไปเที่ยวกันแล้วบรรยากาศเวลาไปเที่ยวกันเนี่ยพี่นาเกิงก็จะบรรยายให้พวกเราฟังกันเอง
กับบรรดา พี่ๆไกด์ที่ชำนาญฝรั่งเศสมาก
ว่าเป็นยังไงส่วนแขกรับเชิญของเราอย่างเช่นคุณธีระธัญไพบูลย์หรือคุณสันติสุขมรงศรีเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเป็นนักข่าวที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองก็เวลาไปก็จะวิพากษ์วิจารณ์การเมืองกันสนุกสนานนะครับบรรยากาศในเรือจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมาชวนกันไปเที่ยวในเรือล่องแม่น้ำแซนกันต่อครับ
บรรยากาศของแคนาดาเนี่ยมันจะต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าความสวยงามของแคนาดาเนี่ยคือภูเขากับทะเลสาบเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
และทะเลสาบเขาเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ไอ้แร่ธาตุเนี่ยคือตัวที่ทำให้น้ำในทะเลสาบมันกลายเป็นสีฟ้า
ซึ่งพี่เกิงกำลังพูดถึงเลคหลุยส์ซึ่งอยู่ในทะเลสาบเป็นทะเลสาบซึ่งอยู่ในเทือกเขา Rocky Mountain ของแคนาดา
ใช่ นอกจาก Lake Louise แล้วเนี่ยนะไอ้บรรดา lake ต่างๆเนี่ยซึ่งมันอยู่แถบนั้นนะซึ่งไปเที่ยวนี้
ครับ
เท่าที่ผมดูโปรแกรมเนี่ยเราจะเจอ lake สวยๆเนี่ยนะ 6-7 lake เลยนะ
ครับ
และแต่ละ lake เนี่ยมันก็จะมีบรรยากาศที่ต่างกัน
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับกับ Top of the World นะครับก็ขอเชิญชวนก่อนนะครับว่าที่สำนักงานของ Around the World เนี่ยทุก 3 เดือนเราจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมบริจาคโลหิตร่วมกัน คือเราร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จัดรถรับบริการโลหิตเคลื่อนที่เนี่ยมารับบริจาคกันที่อาคารสำนักงานของ Around the World เนี่ยครับสำหรับรอบ 3 เดือนนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 26 กันยายน 26 กันยายนนะครับเชิญชวนกันมาตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาคือเลือดเนี่ยมันมีความจำเป็นและต้องการเป็นจำนวนมากในขณะที่ผู้บริจาคมีจำนวนไม่เพียงพอเท่ากับว่ามีคนป่วยซึ่งต้องการรับเลือดเนี่ยอยู่เป็นจำนวนวันละหลายร้อยคนที่จะรอเลือดจากพวกเราเลือดที่เราบริจาค1ถุงเนี่ยสามารถแบ่งออกไปช่วยเหลือชีวิตคนได้ถึง3คนคือเขาจะแยกเป็นเม็ดเลือดเป็นเกล็ดเลือดเป็นพลาสมาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปแยกเป็นถุงเพราะฉะนั้นเนี่ยบริจาค1ครั้งได้ช่วยชีวิตได้หลายชีวิตเราก็เชิญชวนกันนะครับทำบุญร่วมกันทุกๆ3เดือนสำหรับคนที่ไม่เคยบริจาคเรียนจริงๆว่ามันไม่เจ็บจะบอกไม่เจ็บก็ไม่ใช่เพราะมันเข็มทิ่มเข้าไปเนื้อไม่ใช่เข็ม <laughs> มันเจ็บแต่ว่ามันเจ็บนิดเดียวน้อยกว่าความภูมิใจที่เราได้ช่วยคนอื่นเยอะแล้วที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าคนที่บริจาคเลือดปัจจุบันอยากให้คนรุ่นใหม่ๆคนที่อายุน้อยๆมาบริจาคบ้างเพราะว่าตอนนี้เท่าที่คุยกับทางกาชาดเนี่ยคนที่บริจาคเลือดพี่เถิง
อือฮึ
มันจะเป็นคนที่อายุประมาณแบบ40 ปีขึ้นไปจนกระทั่งแบบจำนวนหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันจะมีแกปคนช่วงอายุประมาณ20 ต้นๆจนถึงประมาณ30 ปลายๆเนี่ยที่แทบจะไม่บริจาคโลหิตเพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าอีก 10-20 ปีข้างหน้าพอคนกลุ่มที่บริจาคโลหิตกลุ่มนี้อย่างผมที่บริจาคทุก3เดือนเนี่ยแก่ตัวไปบริจาคเลือดไม่ได้เนี่ยอีกหน่อยเลือดมันจะขาดเพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าการศึกษาเนี่ยมันทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมองแต่เรื่องของการเอาตัวรอดของตัวเองแต่ว่าไม่ได้มองในเรื่องของการที่จะ ทำตัวเราให้ช่วยเหลือสังคมยังไงได้บ้างอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเราเห็นได้จากการบริจาคเลือดผมยังอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยมาบริจาคเลือดร่วมกันนะครับเราจัดกันทุก3เดือนครั้งนี้วันที่ 26 กันยายนครับ เมื่อสักครู่ช่วงแรกเราเชิญชวนมาแล้วว่าให้ไปเที่ยวแม่น้ำแซนกับเรา
แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะ
ครับ
ก็คือเรื่องอาหาร คือเนื่องจากว่าเราไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราก็พยายามที่จะจัดอาหารให้เหมาะสมนะฮะแล้วก็ทริปนี้เนี่ยจะเป็นทริปที่เรารวม
ครับ
เครื่องดื่ม
ครับ
นะฮะไว้อยู่ใน ราคาที่ทุกท่านจ่ายไปทัวร์กับเราเนี่ย
ครับ
มันจะรวมทั้งเครื่องดื่มต่างๆทั้งที่มีแอลกอฮอล์กับไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่ในเรือเนี่ยนะ
ครับ
ก็สามารถที่จะสั่งดื่มได้ตลอดเวลาโดยที่มันรวมอยู่ในค่าทัวร์กับทุกท่านแล้วแล้วก็อาหารเนี่ย
ครับ ครับ
บนเรือเนี่ยก็จะเป็นอาหารฝรั่งเศสซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีเมนู
ครับ
original ของ
ซึ่งฝรั่งเศสเราขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้ว
อาหารฝรั่งเศสนะมีเชฟที่ชำนาญเรื่องการทำอาหารฝรั่งเศสแล้วก็มีอาหารไทยเนี่ยไปเป็นส่วนประกอบสำคัญด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้ก็จะอิ่มกลับมาแน่นอน
ครับผม ครับ
นะครับ
คือเราชาร์เตอร์เรือทั้งลำนะครับเป็นของเราเพราะเราก็จะสามารถที่จะทำอาหารไทยเสริมเข้าไปได้นะครับทีนี้เรื่องของแขกรับเชิญเนี่ยแน่นอนว่าพี่ตะเกิงพูดถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวคุณสันติสุขกับคุณธีระเนี่ยเป็นคอการเมืองซึ่งพอเราเดินทางในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรัฐบาลชุดครม.ข้อสอบรั่วหนึ่งเนี่ยผมก็จะเรียกว่าครม.ข้อสอบรั่วเพราะว่าเพอนายกเนี่ยสอบเป็นทรานปีเดียวกับปีที่ข้อสอบรั่วเราก็ไม่ได้บอกว่าเธอเกี่ยวข้องนะแต่ว่าเผอิญว่าคะแนนเธอตอนสอบครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยมันบางวิชาอย่างวิชาคณิตศาสตร์มันเคยตกเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเป็นมากกว่าเท่าตัวเนี่ยก็เผอิญมันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้แต่ว่าคุณธีระเขาร่วมเดินทางเขาเป็นคอข่าวอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้ไปเล่าเรื่องราวพูดคุยกันแล้วจากนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี่ก็มีเวลาให้ครม.ชุดข้อสอบรั่วหนึ่งเนี่ยได้ทำงานกันแล้วประมาณเกือบ2 เดือนมันก็คงมีอะไรรั่วออกมาให้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะพอสมควรโดยเฉพาะครม.ชุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่า
ครับ
นอกจากจะเรียกว่าครม.ข้อสอบรั่วแล้วเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นครม.สืบสันดานกันก็ได้เพราะว่าพ่อเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เพราะว่าเคยโกงกันมายอมรับว่าโกงเราก็เลยให้ลูกเป็นในขณะที่รัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยก็มาจากการสืบสันดานเพราะว่าพ่อแม่หรือพี่น้องไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้เนื่องจากติดคุณสมบัติเรื่องจริยธรรมเรื่องทางกฎหมายก็ให้ลูกให้พี่น้องขึ้นมาเป็นแทนซึ่ง มันก็ทำให้เรามองว่าเฮ้ยการเมืองไทยเนี่ยมันไม่ไปตามหลักที่ว่า put the right man in the right job หรือให้คนทำงานให้ถูกกับงานหรืออะไรทำนองเนี้ยซึ่งแน่นอนบรรยากาศในทัวร์ของ Around the World เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในทัวร์ที่ พอมีผู้ประกาศข่าวดังๆไปร่วมเดินทางก็น่าจะต้องมีเรื่องของการพูดจาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเมืองกันอยู่แล้วซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นสีสันอันหนึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยเลือกที่จะไปเที่ยวกับเราเพราะว่าอยากจะไปนั่งพูดคุยแล้วยิ่ง บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่า เบื่อการเมืองช่วงนี้น่าเบื่อ <coughs> มีแบบ อะไรต่ออะไรผสมพันธุ์กันมั่วไปหมดเนี่ยนะครับก็จะได้ไป รับฟังบรรยากาศด้วยแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ย <coughs> บางคนก็ถึงขั้นแบบนกหวีดติดคอกลืนนกหวีดตัวเองบ้างอะไรบ้างก็ได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวกันแล้วก็ไปฟังกันแบบสบายๆนะครับอันนี้คือชวนในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนอกจากเส้นทางนี้เนี่ยพี่จะเกิงเนื่องจากว่าพอเข้าช่วงฤดูหนาว
ครับ อืม
จากเดือนตุลาคม ไปจนถึงเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกปีเนี่ยเราจะจัดไปชมแสงเหนือกันในช่วงฤดูหนาวเพราะว่าฤดูหนาวเป็นฤดูที่สามารถที่จะชมแสงเหนือได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ปีนี้จะเป็นปีที่โอกาสในการเห็นออโรราแสงเหนือหรือแสงใต้เนี่ยมากกว่าหลายๆปีคือในรอบ12ปีเนี่ยพระอาทิตย์ในด้านที่มีจุดดับมันหันมาทางโลกแล้วมันทำให้เกิดความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กปีนี้เราก็จัดไปที่ต่างๆแล้วก็ที่ที่แปลกที่หนึ่งซึ่งไม่เคยมีใครทัวร์ไทยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครจัดไปดูแสงเหนือกันที่แคนาดา
ครับ ครับ
ปีนี้เราจัดไปแคนาดาครับไปเที่ยวที่เมือง Yellowknife เมือง Yellowknife เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในระนาบถ้ามองในเรื่องของเส้นรุ้งนะครับก็คือเส้นที่มันขนานกับโลกเนี่ยเส้นรุ้งเนี่ยมันจะอยู่ในเส้นอาร์กติกคืออยู่เหนือเส้นอาร์กติกขึ้นไปเป็นเมืองที่สามารถที่จะเห็นแสงเหนือได้อยู่ในระนาบเดียวกับ阿拉สกาก็เขาบอกว่าเมือง
ครับ
Yellowknife เนี่ยเป็นเมืองที่ชมแสงเหนือได้สวยที่สุดในแคนาดา
ก็เป็นเมืองที่อยู่ในกลุ่มเมืองที่มีการบุกเบิกตะวันตกในยุคโน้นนะ
ครับ
ปี 1800 700 800เนี่ยที่ยุคของการตื่นทองมันเกิดขึ้น
ขุดทองขึ้นมา
และหลังจากนั้นเนี่ยผู้คนทั้งหลายก็บุกไปทางทิศโน้นนะแล้วก็พื้นที่ตั้งแต่ตะวันตกของอเมริกาเนี่ยขึ้นไปจนทางด้าน阿拉สกาขึ้นไปทางด้านเหนือเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เห็นบรรยากาศของเมืองคาวบอย
ครับ
เมืองของผู้คนไปใช้ชีวิตในการผจญภัยทั้งน้ำมันนะทั้งแร่ธาตุต่างๆทั้งทองคำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ครับ
Yellowknife เนี่ยเราก็จะได้เห็นร่องรอยของเมืองเหล่านี้นะท่านใดที่เคยไป阿拉สกาเนี่ยนะผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอมาที่นี่ก็จะเห็นบรรยากาศที่มันคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าข้อสำคัญคือว่ามันอยู่เหนือมากมันเป็นเมืองที่แบบว่าอยู่ไกลสุดเมืองหนึ่งของแคนาดา
มันอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของแคนาดา
และ ที่เนี่ยไอ้ความที่มันไต่ขึ้นไปอยู่บนถึงเส้นอาร์กติกเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่เห็นแสงเหนือได้สวยงามที่สุดของแคนาดาเมืองหนึ่ง
ครับ
แล้วก็พวกเราก็จะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยถึง3คืน
ครับ
การไปอยู่ที่เมืองแบบนี้ที่เป็นเมืองขนาดเล็กแล้วก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยรวมทั้งมีกิจกรรมนะฮะคือพอไปถึงเมืองที่มันมีบรรยากาศแบบนี้มันก็ต้องทำกิจกรรมเช่นเรียกว่า adventure หน่อย
กิจกรรมฤดูหนาวอะครับ
ก็จะมี การนั่งลากเลื่อนนะข้ามทะเลสาบน้ำแข็งสุนัขฮัสกี้นะแล้วก็ snowmobile แล้วก็กิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับการ adventure ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นฤดูหนาวที่ไอ้เยลโลไนฟ์เนี่ยมันเป็นเมืองที่หนาวที่สุดเมืองหนึ่งของแคนาดา
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้บรรยากาศนี้แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงเยลโลไนฟ์เนี่ยเราจะไปเที่ยวตรงภาคกลางของแคนาดาก็คือแถวเมืองแถวรัฐอัลเบอร์ตาเนี่ยนะฮะเมืองแคลการีอะไรพวกนี้ซึ่งมีอุทยานแห่งชาติเนี่ยเยอะมาก
แคนาดา ครับ
บรรยากาศของแคนาดาเนี่ยมันจะต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าความสวยงามของแคนาดาเนี่ยคือภูเขากับทะเลสาบเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
และทะเลสาบเขาเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ไอ้แร่ธาตุเนี่ยคือตัวที่ทำให้น้ำในทะเลสาบมันกลายเป็นสีฟ้า
ซึ่งพี่เกิดกำลังพูดถึง Lake Louise ซึ่งอยู่ในทะเลสาบเป็นทะเลสาบซึ่งอยู่ในเทือกเขา Rocky Mountain ของแคนาดา
ใช่ นอกจาก Lake Louise แล้วเนี่ยนะไอ้บรรดา lake ต่างๆเนี่ยซึ่งมันอยู่แถบนั้นนะซึ่งไปเที่ยวนี้
ครับ
เท่าที่ผมดูโปรแกรมเนี่ยเราจะเจอ lake สวยๆเนี่ยนะ 6-7 lake เลยนะ
ครับ
และแต่ละ lake เนี่ยมันก็จะมีบรรยากาศที่ต่างกันแล้วความสวยงามของเขาเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าอย่างถ้าเราไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะตรงจุดที่พระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9ทรงประทับเรือ
ครับ
นะฮะตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าชองเป้
ครับ
ชองเป้เนี่ยคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเรียกตรงนั้นว่าเป็น Little Canada
ครับ
คือพอขึ้นไปเนี่ยจะเห็นทะเลสาบเป็นสี turquoise แล้วก็ background ข้างหลังเนี่ยจะเป็นต้นสนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเป็นแคนาดาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์มากขนาดว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสวยๆเนี่ยยังต้องเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าเป็นแคนาดาน้อยนะ
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะพบบรรยากาศแบบเนี้ยนะตลอดทั้ง 7-8 วันแล้วก็มีอยู่
ครับ
2 วันที่เราจะมาอยู่ที่แวนคูเวอร์นะครับก็จะเป็นเมืองที่เราไปช้อปปิ้งเราไปทานอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็ไปเที่ยวที่นั่นก่อนที่จะขึ้นเครื่องกลับ
ครับคือทริปแคนาดาเนี่ยนะครับเราออกเดินทางจากกรุงเทพบินไปที่แวนคูเวอร์โดยสายการบิน EVA Air นะครับซึ่งออกเดินทางกรุงเทพไปแวนคูเวอร์ขากลับก็กลับออกจากแวนคูเวอร์เช่นเดียวกันเพราะว่าเมืองที่เราเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ทางซีกตะวันตกของประเทศแคนาดานะครับเป็นหนึ่งในทริปที่เรียกได้ว่าหาคนจัดยากมากๆแล้วเป็นทริปที่สวยงามไม่เหมือนใครนะครับและแน่นอนว่าไปกับ Around the World เนี่ยความสนุกสนานแล้วก็อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World แน่นอนก็ยังมีอีกหลายทริปนะครับถ้าสนใจเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามกันได้โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่นเรามีทริปไปเที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่นทั้งในช่วงต้นฤดูที่ฮอกไกโดเพราะมันจะเปลี่ยนสีทางฮอกไกโดก่อนก็จะไปเที่ยวในช่วงต้นเดือนตุลาคม
ครับ
แล้วก็จนถึงที่สุดท้ายในญี่ปุ่นที่ใบไม้เปลี่ยนสีก็คือช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนในแถบภูมิภาคคันไซ
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นอีกทริปหนึ่งที่ชมใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งทริปที่ 2 ที่พูดถึงช่วงปลายพฤศจิกายนเนี่ยจะได้ชมทั้ง 2 บรรยากาศ เพราะว่าในละแวกนี้เนี่ยมันจะมีซากุระที่เรียกได้ว่าผ่าเหล่าผ่ากอไม่เหมือนคนอื่น ออกดอกเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ร่วง คือไม่ได้ออกดอกเหมือนคนอื่นเขาในช่วงฤดูซากุระก็จะออกดอกในช่วงนี้ที่เมืองโอบาระนะครับเส้นทางนี้ก็จะได้ไปเที่ยวกันด้วยนะครับก็เชิญชวนนะครับไปเที่ยวกับเราเรือพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ เชิญชวนไปเที่ยวกันต่อนะครับ วันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ